America, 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 fuck yeah! Coming again to save the motherfucking day, yeah, America, fuck yeah! Freedom is the only way.
เครื่องบินสายอเมริกาถือว่าเป็นสายที่คนเล่นเยอะที่สุดแล้วใน Wing of Glory ซึ่งคนไทยหลายคนก็เล่นสายอเมริกาเยอะซะด้วย ผมก็เลยมาทำคลิป 5 อันดับ เครื่องบินสายอเมริกาที่ดีที่สุด โดยในการจัดอันดับนี้ ผมใช้ความคิดเห็นส่วนตัวกับความคิดเห็นของผู้อื่นมาใช้ในการจัดอันดับ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อันดับที่ 5 F4U-1D Corsair เป็นเครื่องบินที่ใช้บนเรือบรรทุกเครื่องบิน และเป็นเครื่องบินที่มีปีกแบบนกนางนวลอันเป็นเอกลักษณ์ของมัน โดยข้อดีของลำนี้คือ อเนกประสงค์ คือสามารถเอาไป turn flight ก็ได้ boom and zoom ก็ดี ข้อเสียคือค่า rate of climb ต่ำทำให้ไต่ระดับได้ไม่ค่อยเร็ว และนี่คือค่า stat ของ F4U-1D Corsair อันดับที่ 4 P-47D30 Thunderbolt เป็นเครื่องบินที่ออกแบบมาสำหรับ boom and zoom โดยเฉพาะ โดยข้อดีของลำนี้คือ อึด เครื่องอเมริกาที่ว่าอึดแล้ว เจอลำนี้เข้าไปยิ่งอึดขึ้นไปอีก ปืนเยอะ โดยลำนี้มีปืน 12.7 มม. ถึง 8 กระบอกกิเค ซึ่งทำให้ลำนี้สามารถ head on กับศัตรูได้แบบสบายๆ ข้อเสียคือความคล่องตัวต่ำมาก ต่ำจน turn flight สู้คนอื่นไม่ได้เลย ถ้าจะเล่นลำนี้ แนะนำให้เล่นแบบ boom and zoom จะดีกว่า และนี่คือค่า stat ของ P-47D30 Thunderbolt อันดับที่ 3 F6F Hellcat สำหรับเจ้าแมวนรกตัวนี้เป็นตัวที่ใช้บนเรือบรรทุกเครื่องบิน โดยข้อดีของลำนี้คือ อเนกประสงค์ คือสามารถเอาไป turn flight ก็ได้ boom and zoom ก็ดี เลี้ยวเร็ว ทำให้ลำนี้สามารถ turn flight สู้กับคนอื่นได้ดีใช้ได้เลย ข้อเสียคือ ไม่มี และนี่คือค่า stat ของ F6F Hellcat อันดับที่ 2 P51D10 Mustang สำหรับเจ้า Mustang แรง 3 เท่านั้น เป็นเครื่องบินที่เร็วแรงทะลุนรก โดยข้อดีของลำนี้คือ เร็วแรง โดยมีความเร็วสูงสุดถึง 710 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อเนกประสงค์ คือสามารถเอาไป turn flight ก็ได้ boom and zoom ก็ดี แต่ลำนี้จะหนักไปทาง boom and zoom นิดหน่อย ค่า rate of climb สูง ทำให้ไต่ระดับได้เร็ว ข้อเสียคือ ไม่มี และนี่คือค่า stat ของ P51D10 Mustang อันดับที่ 1 F8F Bearcat สำหรับเจ้าแมวหมีอ้วนปุ๊กปิ๊กน่ารักตัวนี้ทำไมถึงมาอยู่อันดับหนึ่งได้ล่ะ เพราะข้อดีของลำนี้คือ ปืนโคตรแรง โดยมีปืนที่ 10 มม. ถึง 4 กระบอกด้วยกัน ซึ่งสามารถทำให้ศัตรูร่วงได้ภายในไม่กี่วิ เร็วแรง โดยมีความเร็วสูงสุดถึง 710 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่า Rate of Climb สูง ทำให้ไต่ระดับได้เร็ว ข้อเสียคือ ไม่มี และนี่คือค่า stat ของ F8F Bearcat และนั่นก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ หากใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถมาแชร์ในคอมเมนต์ได้ และอย่าลืมกดไลค์ sub ด้วย สวัสดีครับผม
ยงตรันยงยงไอ้วะน้องเดี๋ยวจะคิดถึงหนังจ้าเว้ยโยคนเดียวเปรียวหัวใจไม่ระเบิดต้องทำเป็นประเตยไอ้บายเฉยว่าได้รำกันเองพวงมาลัยพวงนี้ ก็ดันยงดันยงว่าไอ้ว่าเชียงกงเชียงกงยารมแล้วก็ตันยง